ทุพพจภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้ว่ายาก พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุผู้ว่ายากดังนี้ หญ้าคาที่บุคคลจับไม่ดี ย่อมบาดมือได้ฉันใด ความเป็นสมณะที่บุคคลปฏิบัติไม่ดี ย่อมฉุดเข้าไปในนรกฉันนั้น กรรมที่ย่อหย่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง วัดที่เศร้าหมอง และพรหมจรรย์ที่พึงระลึกถึงด้วยความระแวงสงสัย ทั้งสามนั้นไม่มีผลมาก สามร้อยสิบสาม หากภิกษุพึงทำกรรมใดก็ควรทำกรรมนั้นให้จริงจัง ควรบากบั่นทำกรรมนั้นให้มั่นคง เพราะทำเครื่องละเว้น ที่ประพฤติอย่างย่อหย่อน รังแต่จะเกลี่ยธุลีลงใส่ตัว